กราบสวัสดีท่านอาจารย์ทุกท่านและคณะกรรมการทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวออนกนกเจริญสุขค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้องานวิจัยเรื่อง การออกแบบฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กที่เหมาะสม โดยใช้วิธีค้นหาแบบแมลงหวี่ค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์ดรอัศนัยถาเภาค่ะ และสมาชิกดิฉันมีดังนี้ค่ะ นางสาวชนาการโกสกุลค่ะ นางสาวสุปานีเสมเหลาค่ะ และดิฉันนางสาวออนกนกเจริญสุขสำหรับหัวข้อในการนำเสนอมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง บทนำค่ะ สอง ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ สาม วิธีดำเนินงานวิจัยค่ะ สี่ ผลทดสอบและวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ห้า สรุปและข้อเสนอแนะค่ะ สำหรับบทที่หนึ่งนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นที่นิยมในการเลือกใช้ในงานก่อสร้างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาคารเล็กหรืออาคารใหญ่ เนื่องจากมีความแข็งแรงและคงทนถาวรทนไฟ และทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้ดีค่ะ นอกจากนี้ในการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ในประเทศไทยนิยมใช้การออกแบบสองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งคือวิธีหน่วยแรงใช้งานนะคะ Working Stress Design ค่ะ และวิธีที่สองเป็นวิธีกำลัง Strength Design Method นะคะ แต่ถึงอย่างไรแล้ว ในการออกแบบทั้งสองวิธีนี้ควรคำนึงถึงสองอย่างนะคะ ก็คือค่าความปลอดภัย เอฟ เอส ค่ะ และราคางานก่อสร้างรวมไปถึงระยะเวลาในการก่อสร้างด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ในการวิจัยค่ะ มีสองหัวข้อ หนึ่ง เพื่อสร้างกรอบการทำงานสำหรับการออกแบบที่เหมาะสมของฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็ก โดยวิธีฝูงแมลงวันนะคะ พวกเราใช้โปรแกรมในการออกแบบนี้เป็นโปรแกรม Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ ค่ะ สอง เพื่อพัฒนาเป็นโปรแกรมที่สามารถนำไปใช้ในการออกแบบอย่างเหมาะสม ในการออกแบบนี้จะเหมาะสมได้ค่ะ ขอบเขตของการวิจัยมี แปด หัวข้อหลักๆเลยนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง ออกแบบฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กมีหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง ความกว้างของฐานรากมีตั้งแต่ขนาด สิบห้า เซนติเมตร และความลึกมีตั้งแต่ สิบห้า เซนติเมตร เนื่องจากขึ้นอยู่กับขนาดของโครงสร้างนะคะ สาม ออกแบบโดยใช้วิธีกำลังค่ะ สี่ ใช้ค่าตัวคูณลบกำลังตามมาตรฐานวสท หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด ขีดสามแปด ห้า กำลังอัดคอนกรีต หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ เค เอส ซี ค่ะ หก ออกแบบเหล็กเสริมคอนกรีตโดยใช้ตามมาตรฐานที่ เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ เอส ดี ห้าสิบ ค่ะ เจ็ด ขนาดของเหล็กเสริม ดี บี สิบ ถึง ดี บี สี่สิบ ค่ะ แปด ราคาตามวัสดุตามปี สองห้าหกสอง เลยค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง ช่วยลดการออกแบบสำหรับผู้ออกแบบค่ะ สอง เป็นแนวทางสำหรับการเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมในงานในการออกแบบหน้าตัดฐานรากรับแรงอัดลงในชั้นดินค่ะ สาม สามารถหาขนาดหน้าตัดฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กและราคาฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กได้อย่างเหมาะสมค่ะ สี่ ได้โปรแกรมที่สามารถในการออกแบบที่มีราคาน้อยที่สุดค่ะ สำหรับบทที่สองนะคะ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เมื่อพูดถึงฐานรากของโครงสร้างนะคะ เราจะคำนึงถึงชิ้นส่วนของสิ่งก่อสร้างชิ้นหนึ่งนะคะ ที่วางอยู่บนดิน บางอันก็วางบนดินโดยตรง บางอันก็วางอยู่บนวัตถุแท่งสี่เหลี่ยมบ้างนะคะ กลมบ้าง หรือทรงเรขาคณิตต่างๆค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของโครงสร้างทั้งหมด และอาคารเพื่อส่งต่อให้กั้นชั้นดินด้านล่าง ซึ่งเป็นเพราะชั้นดินในแต่ละพื้นที่พื้นที่นั้นมีความสามารถในการรองรับน้ำหนักได้บรรทุกแตกต่างกันนั่นเองค่ะ เราจึงเลือกใช้ฐานรากที่เหมาะสมกับลักษณะของชั้นดินในในบริเวณนั้นด้วยนะคะ เพื่อความมีเสถียรภาพของโครงสร้างและประหยัดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างนะคะ ฐานรากโดยทั่วไปที่เราพบเห็นอยู่เป็นประจำก็คือจำแนกได้สองประเภทใหญ่ๆเลยค่ะ ก็คือฐานรากแผ่แล้วก็ฐานรากเสาเข็มค่ะ ข้อกำหนดทั่วไปในการออกแบบฐานรากคอนกรีตนะคะ จะมีอยู่เจ็ดหัวข้อหลักๆเลยค่ะ คือ หนึ่ง ความหนาของคอนกรีตหุ้มเหล็กจะต้องไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ สอง ความหนาประสิทธิผลดีจะต้องไม่น้อยกว่านะคะ สิบห้า เซนติเมตร จะเหมาะสำหรับฐานรากแผ่ สามสิบ เซนติเมตร จะจะเหมาะสำหรับฐานรากเสาเข็มนะคะ สาม เสาตอม่อที่เป็นเสากลมหรือเสาสี่เหลี่ยมใดๆ ถือว่าขอบเสานั้นเป็นเสาสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่ ประมาณน้ำหนักของฐานรากในเบื้องต้นให้คิดประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักบรรทุกที่กระทำนะคะ ห้า เสาตอม่อควรมีความยาว หนึ่ง เมตร ถึง หนึ่งเมตรห้าสิบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นที่หรืองานระบบที่ต้องวางลอดใต้อาคารนะคะ หก ฐานรากที่ต้องรับแรงดัดหรือแรงสั่นสะเทือน ควรมีเหล็กเสริมพิเศษฝังยึดไว้ระหว่างเสาเข็มและฐานรากค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฐานรากหลุดจากเสาเข็มนะคะ เจ็ด ก่อนก่อสร้างฐานรากควรรองพื้นด้วยทราย และคอนกรีตหยาบที่สามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะ บรรทุกของคอนกรีตสด และป้องกันไม่ให้แบบหรือเหล็กเสริมสกปรกค่ะ เชิญพบกับผู้บรรยายคนต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์และคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวสุปานีเสมเหลา สำหรับวิธีแมลงหวี่ถูกนำเสนอครั้งแรกโดยแพนในคริสตศักราช สองพันสิบสอง ได้รับแรงบันดาลใจจากพฤติกรรมการออกหาอาหารของแมลงหวี่ ซึ่งวิธีการออกหาอาหารของแมลงหวี่คือการกระจายตัวเพื่อหาอาหาร เมื่อเจอแล้วจะส่งสัญญาณให้แมลงหวี่ตัวอื่น ดังนั้นวิธีแมลงหวี่จึงเป็นวิธีหาคำตอบโดยใช้แมลงหวี่จำนวนมาก ลู่เข้าหาตำแหน่งที่ต้องการ จากรูปก็จะแสดงให้เห็นนะคะว่าเราเจอแมลงหวี่ที่กระจายตัวออกไป แล้วเมื่อตัวหนึ่งเจออาหารแล้วก็จะส่งสัญญาณ แล้วให้แมลงหวี่ตัวอื่นๆมาหาที่จุดๆนั้น หลักการทำงานของวิธีแมลงหวี่นะคะ จะแบ่งเป็นสี่ขั้นตอน คือ หนึ่ง กำหนดจำนวนแมลงหวี่ที่ต้องการ แล้วก็สุ่มหาตำแหน่งแบบวงกว้างค่ะ สอง สุ่มหาตำแหน่งใหม่ เมื่อตำแหน่งใหม่ถูกสร้างแล้วก็จะมาแทนที่ตำแหน่งเดิม แล้วก็เราก็จะสามารถกำหนดแมลงหวี่ที่ดีที่สุดเป็นจ่าฝูง ขั้นตอนที่ สาม หาค่าความเหมาะสมค่ะ ถ้าดีกว่าเราก็จะไปขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าไม่ดีกว่าเราก็จะวนลูปมาหาค่าใหม่นะคะ ขั้นตอนที่ สี่ คือถ้าครบตามเงื่อนไข ถ้าใช่ก็คือจะจบการทำงาน แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะวนลูปกลับไปหาขั้นตอนที่ สอง ค่ะสำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ประสิทธิภาพของ Heuristic Algorithm สำหรับออกแบบที่เหมาะสมของฐานรากคอนกรีตเหล็กเสริม วารสารลาดกระบัง สจล ปีที่ สามสิบห้า ฉบับที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก งานวิจัยนี้นำเสนอการประยุกต์ใช้ตัว Risk Algorithm สำหรับการออกแบบที่เหมาะสมของฐานรากคอนกรีตเหล็กเสริม ซึ่งประกอบด้วย Heuristic Algorithm และ Simulated Annealing Algorithm ซึ่งใช้โปรแกรม Microsoft Basic หก ค่ะ มาตรฐานในการออกแบบของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย วสท หนึ่งศูนย์เก้าหกขีดสามแปด โดยวิธีกำลังค่ะ บทที่ สาม วิธีดำเนินงานวิจัย นี่คือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการวิจัยค่ะ โปรแกรมที่ใช้ก็คือ Microsoft Visual Basic หกจุดศูนย์ และ Microsoft Excel หน่วยความจำ แรม สี่จุดศูนย์ศูนย์ จิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ หน่วยประมวลผลกลาง Intel Core ไอ เจ็ด ค่ะ ขอบเขตการทำงานของโปรแกรม จากตารางเราก็จะแสดงให้เห็นนะคะว่าแสดงค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดค่ะ เอฟ ซี Prime หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ เอฟ วาย สามพัน ถึง ห้าพัน ด้านแคบ หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย ด้านกว้าง หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย ความหนา ยี่สิบ ถึง สองร้อย เหล็กเสริม สิบสอง ถึง สี่สิบ จำนวนเหล็กเสริม ห้า ถึง ยี่สิบ ขนาดเสาเข็ม ศูนย์จุดสองสอง ถึง ศูนย์จุดสามห้า และจำนวนเสาเข็ม สี่ถึงเก้า ต้นค่ะ ตัวอย่างทดสอบนำมาจากวารสารลาดกระบัง สจล ปีที่ สามสิบห้า ฉบับที่ หนึ่ง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สี่ ตัวอย่าง ดังแสดงในตารางเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีตัวอย่างข้อใหญ่ๆ คือฐานรากแผ่และฐานรากลึกค่ะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ค่า พี เอ็น คือแรงในแนวแกน พี ยู คือน้ำหนักบรรทุกประลัย คิว เอ คือหน่วยแรงของน้ำหนักบรรทุกใช้งาน ตรงนี้คืออ่าให้เราเลือกฐานรากนะคะ คือ อย่างสไลด์ที่ผ่านมาที่เราบอกว่ามันจะมีฐานรากแผ่และฐานรากลึกค่ะ ตรงนี้ให้ใส่ขนาดของตอม่อค่ะ ตรงนี้คือจำนวนประชากรของแมลงหวี่ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ตามที่กำหนด ต่อมาคือ ตรงนี้คือรอบการทำงานค่ะ นี่คือตัวอย่างลองกรอกให้ดูนะคะว่ามันจะทำงานยังไงค่ะ นี่คือค่าที่มันแสดงผลต่างๆค่ะ มันจะบอกด้านแคบ ด้านกว้าง และก็ความหนาของฐานรากค่ะ รวมไปถึงว่าเราใช้เหล็กเหล็กกี่เส้นค่ะ แล้วก็ชนิดของเหล็กค่ะ น้ำหนักเหล็ก น้ำหนักเหล็กปลอก และรวมไปถึงราพวกราคา แล้วก็เวลาต่างๆค่ะ
กราบสวัสดีท่านอาจารย์และท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวชนาการโกสกุลค่ะ สำหรับบทที่ สี่ ผลทดสอบและวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ตัวอย่างข้อมูลในการออกแบบฐานรากที่เหมาะสมที่สุด ดิฉันได้ยกตัวอย่างชุดข้อมูลตอม่อขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซน มาเป็นตัวอย่างในการนำเสนอค่ะ ในส่วนของ P คือจำนวนแมลงหวี่หรือจำนวนประชากร R คือจำนวนรอบในการทำงานค่ะ ได้ยกตัวอย่างขึ้นมาคือจำนวนประชากรที่ ห้าสิบ รอบในการทำงาน ห้าสิบ จะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบหกบาทเก้าสิบห้า สตางค์ เวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที จะเพิ่มจำนวนประชากรและรอบในการทำงานไปจนถึง ห้าร้อย ค่าเฉลี่ยและเวลาจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และเหมาะสมที่สุด จากการทดสอบพวกเราได้ยกตัวอย่างขนาดหน้าตัดตอม่อ ยี่สิบคูณยี่สิบ จะได้ค่าที่ดีที่สุดเริ่มต้นประชากรที่ สองร้อยห้าสิบ และรอบในการทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง ห้าร้อย ค่าเฉลี่ยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และเหมาะสมที่สุดในการออกแบบข้อมูลดังกล่าว ผลทดสอบตัวอย่างที่หนึ่งของหน้าตัดตอม่อขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซน จะได้ค่าคงที่ของประชากรและรอบในการทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ เวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ วินาที รูปตัวอย่างตอม่อขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ จะได้ฐานรากแผ่ขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับเมตรสิบคูณเมตรสิบ หนา ศูนย์จุดสอง เมตร เหล็กรัดรอบ ดี บี สิบสอง จำนวนหนึ่งเส้น เหล็กเสริมหลักบน ดี บี สิบสอง จำนวนห้าเส้น เหล็กเสริมหลักล่าง ดี บี สิบสอง จำนวนห้าเส้น ผลทดสอบตัวอย่างที่สองของหน้าตัดขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า จะได้ค่าคงที่ของประชากรและรอบในการทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ เวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า วินาที รูปตัวอย่างตอม่อขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า จะได้ขนาดฐานรากกว้างคูณยาวเท่ากับเมตรเก้าสิบคูณเมตรเก้าสิบ หนา ศูนย์จุดสองห้า เมตร เหล็กรัดรอบ ดี บี สิบสอง จำนวนหนึ่งเส้น เหล็กเสริมหลักบน ดี บี สิบสอง จำนวนเก้าเส้น เหล็กเสริมหลักล่าง ดี บี สิบสอง จำนวนเก้าเส้น ผลทดสอบตัวอย่างที่สามของหน้าตัด สี่สิบคูณสี่สิบ เซน จะได้ค่าคงที่ของประชากรและรอบในการทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ เวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้า จุดสองแปด วินาที รูปตัวอย่างตอม่อขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ จะได้ฐานรากแผ่ขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับเมตรสามสิบคูณเมตรสามสิบ หนา ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร เหล็กรัดรอบ ดี บี สิบสอง จำนวน หนึ่ง เส้น เหล็กเสริมหลักบน ดี บี สิบหก จำนวน เจ็ด เส้น เหล็กเสริมหลักล่าง ดี บี สิบหก จำนวน เจ็ด เส้น ผลทดสอบตัวอย่างที่ สี่ ของหน้าตัด ห้าสิบคูณห้าสิบ จะได้ค่าคงที่ของประชากรและรอบในการทำงานที่ สองร้อยห้าสิบ เวลาเฉลี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหกสอง วินาที รูปตัวอย่างตอม่อขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ จะได้ฐานรากเสาเข็มกว้างคูณยาวเท่ากับ สอง เมตรคูณสอง เมตร หนา ศูนย์จุดหกห้า เมตร เหล็กรัดรอบ ดี บี สิบสอง จำนวน หนึ่ง เส้น เหล็กเสริมหลักบน ดี บี สิบหก จำนวน สิบเจ็ด เส้น เหล็กเสริมหลักล่าง ดี บี สิบหก จำนวน สิบเจ็ด เส้น ตารางการเปรียบเทียบคำตอบที่เหมาะสมกับวิธีดั้งเดิม ค่า เอฟ ซี time และค่า เอฟ วาย เป็นค่ากำลังของวัสดุ จะเห็นได้ว่าค่า เอฟ วาย ของงานวิจัยมากกว่าวิธีดั้งเดิม ซึ่งทำให้หน้าตัดของงานวิจัยน้อยกว่าวิธีดั้งเดิม และปริมาตรเหล็กเสริมของงานวิจัยจะประหยัดกว่าวิธีดั้งเดิม ค่าความต่างเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ แปดถึงสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บทที่ ห้า สรุปและข้อเสนอแนะค่ะ จากการทดสอบประยุกต์ใช้การเคลื่อนที่ของฝูงแมลงหวี่สำหรับการออกแบบฐานรากคอนกรีตด้วยวิธีกำลังกระบวนการทำงานที่เหมาะสม สามารถประยุกต์ใช้สำหรับการออกแบบฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กวิธีกระบวนการทำงานที่เหมาะสมที่สุด ได้เป็นอย่างดี จำนวนของแมลงหวี่และจำนวนรอบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการออกแบบคอนกรีตฐานรากเสริมเหล็กคือ สองร้อยห้าสิบ รอบและ สองร้อยห้าสิบ จำนวนประชากร ซึ่งเป็นค่าที่ครอบคลุมทั้ง สี่ ตัวอย่าง ผลการทดสอบสามารถออกแบบได้ประหยัดกว่าวิธีดั้งเดิมเฉลี่ยร้อยละ เก้าจุดห้าหก ซึ่งจะเห็นได้ว่าระบบปัญญาประดิษฐ์สามารถนำมาประยุกต์ใช้ออกแบบฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กได้อย่างเหมาะสมกว่าวิธีดั้งเดิม กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ